นี่นะคะ หมูที่หมักไว้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่นี่เลยค่ะ เทสดูว่า จะใช้ในเครื่องปิ้งขนมปังตามคลิปต่างประเทศได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ลองแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่นะ อุ๊ยมัน มันจะยืดยืด ยุยยนิดนึงนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ต้องลองดูค่ะ โอเค คือ ใส่ไปแล้วนะคะ นี่ สำหรับไฟนะ เดี๋ยวพัดจะตั้งที่สูงสุดเลยนะ มันมีแม็กซ์สุดอยู่ที่หกนะ เดี๋ยวพัดจะหมุนไปที่หกก่อนเลยนะคะ ปึ๊บ สุดแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการกดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นี่คือ เสียงนะคะ ต้องบอกก่อนว่านี้พัดลองเทสนะคะ สนุกสนุกค่ะ ลองดู เพราะว่าตอนนี้นะคะ มีแบบคลิปต่างประเทศนะ ใน ถ้าจำน่าจะเป็นใน TikTok อะค่ะ ที่เขาแบบเออทำในเครื่องปิ้งขนมปัง พัดก็เลยอยากรู้ว่า เฮ้ย มันทำได้จริงหรือเปล่า เขาหลอกเราหรือเปล่านะคะ พัดก็เลยมาเทสให้ดูนะคะ อุ้ยเสียงค่ะ เสียงค่ะ แต่ว่าจะกินได้หรือเปล่านี่ เดี๋ยวพัดก็จะลองเทสกินด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็มารอดูกันนะ เฮ้ย มันจะระเบิดไหมเนี่ย ลุ้นน่ะ มีความตื่นเต้นอะ ขอบอกว่าไม่แนะนำให้เลียนแบบนะคะ อันนี้แค่ เอ่อ อยากพลีชีพให้เพื่อนๆดูว่ามันทำได้จริงหรือเปล่านะ สงสัยต้องทำความสะอาดเครื่องปิ้งขนมปังยกใหญ่นะ แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำความสะอาดยังไงนะ อุ๊ย มันแบบควันแบบ ขึ้นมาเลยค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันมีความรู้สึกว่าจะน่ากลัวค่ะ อุ้ยมันเด้งแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวขอถอดปลั๊กก่อนนะคะ กลัว สรุปนะ มันไม่เด้งขึ้นมาค่ะ หมูมันติดอ่ะ ก็คิดว่า มันไม่น่าจะรอดนะ แต่ตอนเนี้ย พัดจะเอาหมูออกมายังไงเนี่ยสิ เดี๋ยว เดี๋ยวลองลองหาวิธีก่อนนะคะ เดี๋ยว ต้องใช้ไงอ่ะ อืม คือคือคือ คือประเด็นเอาหมูออกมาไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ มันติด อย่าหาทำนะคะ บอกเลย เอ้ยเอ้ย แตว มันมันติดค่ะ มันไม่เหมาะสมจริงๆ ตามที่เขา ว่ากันเลยค่ะ แต่ก็งงเนาะว่ามันทำได้ยังไง ความยากลำบากค่ะ ไว้ในการเอาหมูออกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงดี <laughs> นี่ หมูที่เราได้นะ ในไฟที่หกเมื่อกี้นะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าหาทำค่ะ นี่แต่มันก็เหมือนจะได้นะ แต่ว่ากลัว เดี๋ยวเอาอีกชิ้นนึงออกก่อน มีความยากลำบากมากเลย ปึ๊ด อุ๊ยอุ๊ยอันชิ้นนี้ดีอ่ะ ชิ้นนี้เหมือนสวย ชิ้นนี้มันแบบเนื้อมันไม่ โอ๊ยโอ๊ยยากอ่ะ แงะขึ้นมาได้แล้วนะคะ แต่ว่าเครื่องปิ้งขนมปังน่าจะพังไปเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ Why? เอีย นี่ อุ้ย ชิ้นนี้สวยอะ แต่ว่ามันยังไม่สุกนะ ไม่กล้ากินด้วย <laughs> อุ้ย ชิ้นนี้สวย ทุกคนมาดู มาดู ชิ้นนี้สวย ชิ้นนี้สวยเนาะ จะทำต่อดีไหมอะ เดี๋ยว สรุปนะคะ เดี๋ยวพัชจะลองเทสต่อดีกว่า แต่เอาชิ้นนี้ แต่ว่าจะตัดส่วนที่มันตุ้งติ้งออก เพื่อที่ว่าเวลานะมันจะทำให้ ความยากลำบากนะ ในการทำนะ นี่ พัดตัดส่วนที่เกินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพัดก็จะใส่ไปเหมือนเดิมนะ ลองดู ได้รู้กันไปเลยว่ามันได้หรือไม่ได้นะ กินได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเสียบปลั๊กต่อค่ะ ปึ๊บ เอาที่หกเหมือนเดิมนะคะ กดไปเลยค่ะ เฮ้ย ดู เฮ้ย ควันขึ้นค่ะทุกคน ดูดีอะ ดูเสียงค่ะ ดูเสียง ควันขึ้นค่ะ กลัวก็กลัวนะคะ แต่ก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ว่าเดี๋ยวพัดขอหยุดดีกว่าค่ะ ตอนนี้กลิ่นไหม้เริ่มมาแล้วค่ะ ไม่น่าจะเสี่ยงค่ะ อุ๊ย ขอปิดก่อนนะคะ สรุปนะ พัดว่าไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งค่ะ นี่เนื้อหมู มันก็เหมือนจะกินได้นะ แต่บอกเลยว่าเครื่องนะคะ ไม่ค่ะ ต้องทิ้งเลยค่ะ คลิปนี้นะ เพื่อนๆอย่าลองทำนะ พัดลองทำให้ดูแล้วนะคะ แล้วคิดเลยว่าต้องทิ้งเครื่องค่ะ แต่ก็เครื่องนี้พัดซื้อมาเทสงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ อย่าหาทำค่ะ อย่าหาทำ แนะนำว่าไม่รอดนะคะ สรุปนะคะ สเต็กในเครื่องปิ้งขนมปังไม่รอดนะคะ พัดว่าอย่างานนี้อย่าทำเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันไม่คุ้มกันนะคะ งานนี้นะพัดลงทุนซื้อเครื่องปิ้งขนมปังมาเพื่อเทสเลยนะคะ ตัวนี้ก็คงจะต้องทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนจะไหม้ด้านในด้วยนะ เนี่ย ก็คิดว่าถ้าจะทำการล้างหรือว่าอะไรก็คงจะไม่คุ้มนะคะสำหรับวันนี้พัดขอตัวไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ